หนึ่งสิ่งที่ขัดขวางเนาะไม่ให้เงินเนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณได้เลยข้อนี้แพงมากจำไว้นะ Your resistance is the only thing keeping abundance away เนี่ยโคตรแพงมากเลยแปลว่าอะไร ความ resistance ของคุณหรือความต้านทานก็เรียกความหนืดความกังวลสงสัยความคิดด้านลบเกี่ยวกับเรื่องเงินหรือด้านความสำเร็จหรือก็ตามเนี่ยมันเหมือนเป็น กำแพงพลังงานนี่เหมือนเป็นกำแพงที่ขัดขวางคุณไม่ให้ได้รับความมั่งคั่งเหลือเฟืออุดมสมบูรณ์หรือเงินที่มากขึ้นนั่นเองนี่แหละเขาเรียกว่าสกัดกั้นหรือไปบล็อกเงินที่มากขึ้นเพราะนั้นเหมือนกันนะกับการว่าถ้าคุณไม่ได้จูนซอสก็คือการที่คุณเนี่ยมี resistance นั่นเองมี resistance หรือว่ามีความรู้สึกอึดอัดใจไม่สะดวกใจไม่สบายใจใดๆก็ตามเนี่ยพวกนี้ก็คือขัดขวางความเจริญรุ่งเรืองทั้งหมดทั้งสิ้นเลยโคตรแพงนะลูกนะเออวันนี้ก็ฝากด้วยรักสั้นๆง่ายๆแล้วก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะแล้วคุณครูก็คือเพิ่งไปสอนในคลาส The Abundance นะ Abundance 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 โคตรแพงนะแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเวิร์กช็อปแพงๆเลยเราทำกัน อย่างเข้มข้นเลยหกสิบวันเต็มนะลูกนะแล้วก็นี่ก็คือยังเริ่มที่ภาคแรกกันอยู่เลยแล้วก็สนุกมากแล้วก็เป็นอะไรที่แบบโคตรฟินแล้วก็ใช้ได้จริงในประสบการณ์ชีวิตของครูอย่างแท้จริงเลยเห็นไหมล่ะแล้วก็ มันชัวร์มากเลยอ่ะเพราะว่าคุณครูแบบ ทำเวิร์กช็อปเนี้ยแล้วก็ได้เขาเรียกว่าจับจ่ายใช้สอย ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นแล้วก็ เห็นไหมสร้างเงินล้านด้วยตัวเองไงที่คุณครูเคยสอนไงเห็นไหมล่ะนั่นแหละมาจากเวิร์กช็อปพวกนี้คุณครูทำมาก่อนแล้วเนี่ยสอนตั้งแต่โอ้โหยี่สิบเจ็ดเครื่องมือในชีวิตนู่นนี่นั่นนะเรื่องเงินล้วนๆเลยลูกนะก็มีเข้มข้นเวิร์กช็อปให้เจาะจงเรื่องเงินโดยเฉพาะนะเป็น เขาเรียกว่าปรับพลังงานไว้ปรับคลื่นไว้ ปรับความถี่แล้วก็ปรับสิ่งที่มันปลดปลดล็อกใดๆก็ตามนะที่คุณแบบว่าติดบล็อกไว้เกี่ยวกับเรื่องเงินทั้งหลายแหล่เนี่ยเข้าใจเปล่าเราไปทำเวิร์กช็อปกันนะแพงๆเลยเป็นเวิร์กช็อปเข้มๆแพงๆ ของผู้นำจิตวิญญาณระดับโลกนี่อับัมพิกนะแล้วก็หลายๆศาสตร์ที่ครูเอามาให้เป็นเวิร์กช็อปสนุกกันมากเราทำกันสนุกกันมากแล้วก็ยังทำอยู่ทุกวี่ทุกวันสนุกมากนะตอนนี้ก็ไปกันที่เดือนที่สองแล้วนะก็ ใครสนใจคลาส The Abundance ก็ไปติดต่อทีมงานกันเอาเองที่ ไลน์ แอท S I K O O N P L O Y นะลูกนะแล้วก็นั่นแหละจริงๆแล้วเนี่ยพอคุณเริ่มที่ถูกจุดนะพอคุณเริ่มสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยคุณก็ได้สัมผัสถึง Abundance อย่างแท้จริงความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งเหลือเฟือความเงินเข้ารัวๆเงินเข้ามาแบบง่ายๆงงๆเงินเข้ามาแบบฟินๆนี่แหละ นะก็ไปเริ่มจากจิตก่อนนะลูกนะไปเข้าใจจิตแล้วก็ไปเข้าใจด้านจิตวิญญาณด้านวายที่เราสอนกันเข้มมากคุณครูสอนเข้มมากลึกมากเด็กๆเอ้ยอ่ะรักทุกคนเลยนะใครอยากสว่างกระจ่างเรื่องนี้แค่ชื่อคลาสก็โคตร abundant แล้วโคตรมั่งคั่งเหลือเฟืออุดมสมบูรณ์แล้วก็ นะเจอกันในคลาส The Abundance นะลูกนะรักทุกคนเลยไปแล้วบ๊ายบาย เย้